ด้วยท่านนี้มึงเป็นนาง ทำนี่พวกเขากูกันแล้วพวกเขาใกล้แล้ว
สิไปคือบักต้นเอาใบนี้นะเด็ดนะอย่างเลย
เบิดมือเขาก็เศร้าเศร้าเศร้าสิ
เศร้า
นี่
เอาใบนี้นะใบนี้ยอดอ่อนอยู่เลยเศร้าเศร้า
เศร้าเศร้าเศร้าอย่างเศร้า
เตียว
ตัดดูตัดดูตัดดู
กันเนาะ
ดูว่า
ตัดตัด
รถเมื่อเขาว่าได้กันจะไปกว้างด้วยกูบอกเลย
อันมึงเห็นมึงเห็นปัญญานั่นบอกว่านวะ ขันมึงไปบอกอยู่ในบ้าน ติดตีนเหยียบ
บอกเขานี่ดีบอกว่าเขานี่มันตังมองนะ
นี่บอกเลยนี่บอกยังไง
ว่ามันบอกจะพูดอย่างว่าเขานี่
โอ้
มันบอกอ่อนเนี่ยมันบอกนะครับนะครับเลย
อยู่ห้องไหนวะอยู่ห้องเดียว
บอกผู้ใด
อยู่ห้องเขาของผมร่น
อยู่ของกูนี่นะบอกกันนี่
มันจะยุบสภาพ
กี่แม่มึงกูพากันโดดเรียนมันบ่โดดมันรักเขาสามคนเนาะซุมือนี่มันส่วนมูโดดเรียนเนาะ
เห็นบอกเป็ดตัวแรกกับปาดตัวออกมาเลยตัวนี้ปาดตัวเนี่ย
ไอ้มันมีประวัติหรอ
นี่ตัวที่ท้องปาดตัวแรก
อยู่นี่มันไม่ว่าขาเป็ดตัวที่สองแหละสูตัวบอกกูปาดไง โอ้ขอตัวได้หลาย
โอ้ขาเป็ดเดียวมันก็เลียธรรมดาละเนาะ
ซุปเปอร์ตัวแกไม่ดี ต้องบอกไว้เลยซุปเปอร์
สุดหลักตีนมันนี่
มึงว่าถึงกิโลเลย
ไฟ
เก่งเก่งดี
มึงใช้วิดีโอบ่ไอ้ตอนเขาเถียงกันนี่ถึงอะไรวันนั้นน้ำมันถอดเดี๋ยวบ่น้ำมันถอดเนี่ยน้ำมันเทไปน้ำมันมีหน่อย
ไปเลยไปนะ
เอาตัวน้ำมันเทไป
แจ้งเขาต้องปะ
ยังเขาใส่ใส่ดาบอยู่ ที่หอม
ใส่ถ้วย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 
ที่ฝรั่งมัน
ใส่ปูไปนะ
เอาปังเมียงมันสั่นโอ้
มันใจครับผมเนี่ย
หายเลย
มันไงตอนเนี่ยมันจะหมดแล้ว
โอ้ยของกูของกูยังว่าไก่หักกู เอาโอ้ใครกูแม่
แม่ทุกคนว่าแม่ว่าผมใช่ไหม โอ้ยหนักเนี่ย ตัวคนเหรอ
เอาเลยครับได้ได้หวาน
ที่เธอตัวคนเหรอ ยังไม่เหลือ
ปาติโต
ลงที่รถ ตัวดีเลยเฮ้ย ตัวดีเลยเลยเลย